สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาวเยาวเรียศหลงหันนะคะ นักศึกษา ปริญญาโทบริหารการศึกษา วันนี้นะคะก็จะมาสัมภาษณ์ท่านผอ.มูฮัมหมัดซีตีเลาะนะคะ ซึ่งเป็นผอ.โรงเรียนบ้านกาลันยินตันในเรื่องของการครองตน ครองคนและก็ครองงานนะคะสำหรับคำถามแรกนะคะ ก็ขอเริ่มประเด็นเลยนะคะ ในเรื่องของการครองตนนะคะ ถือว่าเป็นรากฐานของภาวะผู้นำทั้งหมด ดิฉันอยากเรียนถามท่านผอ.ว่าท่านมีหลักคิดหรือวิธีดูแลและบริหารจัดการตนเองอย่างไร เพื่อให้สามารถทำหน้าที่ผู้นำได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
สำหรับคำถามหลักคิดนะครับ ในการครองตนเนี่ย ผมใช้วิธีการที่ คิดว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ ก็คือว่า ร่างกายนะครับต้องดูแลร่างกายสุขภาพให้แข็งแรงนะครับรักษาจิตใจให้สงบ นะครับเมื่อทั้งร่างกายแข็งแรงแล้วจิตใจสงบแล้วนะครับสติปัญญามันมันมันก็จะมาเองนะครับส่วนการบริหารจัดการตนเองนั้นก็คือ ต้องมีวินัยนะครับในการดูแลร่างกายนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพ จิตของตัวเองให้ให้ดีนะครับเมื่อเมื่อทั้งสองอย่างดีแล้วนะครับการบริหารจัดการงานให้มีประสิทธิภาพมันก็จะเกิดขึ้นตามมานะครับ ครับเมื่อเจอสถานการณ์กดดันแล้วนะครับ การควบคุมอารมณ์ก็คือต้องตั้งสติ นะครับสงบสติอารมณ์ให้ให้มั่นคงก่อนนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจในสถานการณ์นี้ ต้อง ใช้หลัก ข้อมูลความเป็นจริงนะครับแล้วก็คิดกับด้านคิดในกรณีของของคู่กรณีว่าสาเหตุที่เป็นอย่างนี้มันเกิดขึ้นมาจากอะไรนะครับเมื่อมีข้อมูลนะครับเมื่อคิดกับด้านแล้วได้ข้อมูลที่ชัดเจนถูกต้องแล้วก็ค่อยตัดสินใจด้วยความเป็นกลางเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับเพื่อให้การตัดสินใจมีประสิทธิภาพ สูงสุดครับ ครับการ มีแนวทางการสร้างแรงจูงใจก็คือ การให้ทีมงานนะครับทำงานแบบ กัลยาณมิตรมีความสัมพันธ์ ฉันพี่น้องนะครับเพื่อจะได้ไปเป็นทีมงานทำงานร่วมกันได้ไปอย่างดีแล้วก็ทำให้ครูบุคลากรเนี่ยมีเป้าหมาย ร่วมกันมีวิสัยทัศน์ไปในทางเดียวกันนะครับ มอบขวัญกำลังใจนะครับโดยการยกย่องชมเชยนะครับ บุคลากรที่ ทำงานได้ดีนะครับแล้วก็สร้างความเสมอภาคนะครับให้ทุกคนเท่าเทียมกันโดย เปิดโอกาสให้สื่อสารสองทางนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์นะครับเสนอความคิดเห็นร่วมกันนะครับและความคิดเห็นนั้นเราก็มาร่วมกันวิเคราะห์พิจารณาเพื่อให้การทำงาน เกิดประสิทธิภาพอย่างดีที่สุด หากพบความขัดแย้งหรือความเห็นที่แตกต่างระหว่างบุคคล กับผมก็ใช้หลักการ หลัก ปณีประนอมนะครับก็คือเรียกทั้งสองฝ่าย นะครับพูดคุยกัน เพื่อเพื่อเคลียร์ปัญหาโดยใช้หลักธรรมาภิบาลในในการตัดสินใจตัวผมเองเนี่ยเป็นกลางนะครับแล้วก็ให้ทั้งสองฝ่ายเมื่อรับทราบเหตุผลกันแล้วนะครับเหตุผล ก็คือ ถ้าทั้งสองคนนะครับยัง ยังมีความขัดแย้งกันอยู่เราก็ใช้ หลักธรรมาภิบาลนะครับโดยใช้กฎระเบียบบางอย่าง ในในการตัดสินใจนะครับเพื่อความถูกต้องนะครับเน้นย้ำความถูกต้องแล้วก็ ให้ให้คู่กรณีคู่ขัดแย้งเนี่ยทราบว่าการขัดแย้งไม่ได้นำมาซึ่งการทำลายแต่นำมาซึ่งการพัฒนาครับ ครับสำหรับการวางแผนงานนะครับ จริงๆแล้วงานโรงเรียนงานสถานศึกษาเนี่ย ผมยึดหลักทุกอย่างต้องลงไปสู่ผลประโยชน์ของเด็กนะครับเพราะเด็ก ต้องได้รับผลประโยชน์สูงสุดการวางแผนงานบริหารงบประมาณนะครับ ก็คือใช้วงจรเดมินนะครับ พี ดี ซี เอ ในการวางแผนงานระยะยาวแล้วก็การวางแผนงานระยะสั้นเนี่ยก็ก็ตามหลัก พี ดี ซี เอ เหมือนกันนะครับ เราก็เรียกประชุมนะครับเพื่อการดำเนินงานนะครับส่วนการจัดสรรทรัพยากรบุคลากรครูเนี่ย ก็ให้ครูแต่ละคนรับผิดชอบงานที่เขาถนัดตามความสามารถของตนเองเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับผม จริงๆเนี่ยถ้าถามถึงความภาคภูมิใจเราเป็นผู้บริหารตรงนี้เราก็ภูมิใจทั้งหมดนะครับเพราะว่าการดำเนินงานเราก็ เป็นหัวนำนะครับทำงานร่วมกันกับคุณครูอยู่แล้วแต่สิ่งที่ภาคภูมิใจเนี่ยอย่างเช่นการประเมินการประกันคุณภาพนะครับทางโรงเรียนเนี่ยได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ทุกประการนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็ การทำงานร่วมกันกับชุมชนนะครับการระดมทุนต่างๆเพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อมของโรงเรียนซึ่ง เราได้รับ ผลเกินคาดนะครับ ซึ่งนำมาซึ่งประโยชน์ให้แก่โรงเรียนและก็ผู้เรียนอย่างดีเลยครับ
ในด้านของการครองตนครองคนและก็ครองงานนะคะ ซึ่งก็เป็นประโยชน์กับดิฉันเป็นอย่างมากนะคะ ในการที่จะนำไปใช้ในเรื่องของการบริหารสถานศึกษาในอนาคตนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ